Kitchen Me สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำข้าวต้มเห็ดหอมกันค่ะ ไปเตรียมผักกันเลยนะคะ ที่จะใส่ในวันนี้เนาะเราใช้แครอทนะคะ หั่นเต๋าเล็กๆเลยค่ะ ต้นหอมสัก1ต้นซอยไว้เลย แล้วก็ผักชีนะคะ เอารากด้วยนะคะ1ต้นเล็กๆค่ะ สำหรับรากผักชีแนะนำให้ทุบก่อนนำไปต้มนะคะ ก็จะทำให้มีกลิ่นหอมเพิ่มขึ้นค่ะ เห็ดหอมสัก1ดอกนะคะ สูตรนี้ก็จะได้สำหรับ1ที่นะคะ ก็จะอิ่มแบบจุกๆนิดนึงนะคะ สำหรับเต้าหู้จะไม่ใส่ก็ได้นะ อันนี้เป็นเต้าหู้แข็งนะคะ เราจะบีบเป็นชิ้นเล็กๆเลยค่ะ ใส่หอมใหญ่เพื่อเพิ่มความหวานนิดนึงค่ะ จะใส่มากกว่านี้ก็ได้นะคะเพื่อนๆ เราจะหั่นเตาเล็กๆค่ะ จากนั้นให้เราตั้งกระทะหรือหม้อนะคะ เติมน้ำลงไป ใครจะใช้เป็นน้ำซุปก็ได้นะคะ จะยิ่งอร่อยเนาะ ใส่รากผักชีแล้วก็หอมใหญ่ผักที่สุกยาก เราก็จะใส่เห็ดหอมแล้วก็แครอทนะคะ เราจะต้มทั้งหมดนี้ให้สุกแล้วก็ให้แบบนิ่มๆเลยนะคะ เปื่อยๆนิดนึง จากนั้นค่อยใส่ข้าวสวยตามลงไปค่ะ ถ้าน้ำมันน้อยเราก็เติมได้เรื่อยๆเลยนะคะเพื่อน เราจะต้มนานนิดนึงนะ ต้มจนข้าวนิ่มเลยนะคะ พอเราต้มข้าวได้ที่แล้วเราก็จะใส่ข้าวโอ๊ตแบบเกล็ดลงไปค่ะ จากนั้นก็ตามด้วยเต้าหู้ แล้วก็จะมีถั่ว5สีนะคะ ซึ่งต้มสุกเรียบร้อยแล้วใส่ลงไปนะคะ สักประมาณ1ช้อนโต๊ะ มีติดตู้เย็นพอดีนะคะ จากนั้นให้เราต้มจนตัวข้าวโอ๊ตมันนิ่มนะคะเพื่อน แล้วก็ค่อยปรุงรสค่ะ ปรุงรสก็มีซีอิ๊วขาว ซอสฝาเขียว แล้วก็ซอสเห็ดหอมนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ เสร็จแล้วก็รอเดือดอีกรอบหนึ่งเนาะ แล้วก็ปิดเตานะคะ ปิดท้ายด้วยหอมซอย แล้วก็ผักชีนะคะ มาดูท็อปปิ้งของเราค่ะ ก็จะมีกระเทียมเจียว สาหร่ายโรยข้าว ใครสนใจดูลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะคะ ก็จะวางลิงก์ไว้ให้พร้อมกับสูตรนี้นะว่ามีส่วนผสมอะไรบ้าง ซึ่งจริงๆแล้วมันก็ไม่ยากอะไรนะคะ แต่อร่อยแล้วก็อยู่ท้องดีต่อสุขภาพเหมาะกับมื้อเย็นมากๆ ไปทำทานกันค่ะ